สวัสดีครับผม PRP Channel และอยู่ในรายการ PRP Gamer นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Fisch กันนะครับ
ครับดังนั้นก็ เร็วกันหน่อยนะครับ
ผมจะมาอธิบายนะครับ ระหว่างที่เรามุ่งหน้าไปสู่ด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ได้หมดไปแล้วนะครับ แต่ผมอยากเก็บเป็นความทรงจำนะครับ ผมก็เลยได้นำมาลงใน YouTube นะครับ ถ้ามาดูในคลิปนี้ แล้วไม่ทันแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็น ข้อมูลของ Relic Rod นะครับ ไปกันต่อ
ซื้อ ใส่นี่กัน วิ่งเกียร์ เดี๋ยวผมต้องไปซื้ออันโหดละ โอเคนะครับ เราต้องมาคุยกับดร.ฟินเนสนะครับ เราก็ต้องคุยไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับสามอันแรก ผมจะมาพูดก่อน เจอที่ได้ที่มูสวูดนะครับ อันต่อไป เจอกันที่ได้ที่โรลลิเบย์นะครับ แล้วก็ สองอันนี้จะแตกต่างกันนะครับ ผมไม่ค่อยจะเข้าใจผมอ๋อจำได้ละ อันนี้นะครับ จะอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดก็ อยู่ที่เกาะ Snow Cap Island นะครับ อันนี้ Spine Fin แล้ว Nessie Spine นะครับ ก็จะอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ อยู่ไหน อยู่ไกลมากจนมองไม่เห็นแล้ว Mushroom อะไรสักอย่างหนึ่งครับ โอเค สองอันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ที่ Forsaken Shores นะครับ โอเค เราได้อะไรมาหรือเปล่า ค้าง แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่ ผมได้กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ผมมาคุย Sure.
Dot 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 เอ้า Playable โอเค ครับ เราได้ map ของเราแล้ว Here's your map อยู่ไหนล่ะ map map บักอีกแล้วเหรอ ไม่นะ เราเคลียร์ของก่อน เราไม่อยากเอาอะไรอยู่นั่นให้ ไปได้ไหม อ๋อ handwritten note นะครับ มันชื่อว่า handwritten note ขอโทษนะครับ โอเค ก็ไปตามสถานที่นี้เลยครับ ไปกันเลย เสียไปได้ไหม ไม่อยากเสียมันอะแต่มันต้องเสียอยู่แล้ว นี่จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าผมลงคลิปไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอให้ ถ้าลงคลิปนี้ไม่ทันก็ ขอให้คลิปนี้จะเป็นคลิปในความทรงจำนะครับ ตลอดไป โอเค ไปหาของ เราต้องเอาไอ้พวกนี้ลงมาก่อน เปิด Fish Radar ไว้ดีกว่า กดไปที่ GPS นะครับ นะครับ นี่มันจะไม่อยู่ในแมปนะครับ หาก่อนฟาร์ม ผมใช้ Steady Rod Farm นะครับ ผมฟาร์มมาหลายวันมาก ลองกดตามนะครับ Handwritten Note บอกว่า ตัวนี้เป็นตัวแรกจำไว้นะครับ ผมจะกดตามเลย ผมเซฟไว้ในมือถือแล้วนะไม่เป็นไร ถ่ายรูปไปดีกว่า แคปหน้าจอ ครับ ไม่อยากให้มันหาย อยากให้เก็บความทรงจำนะครับ ตัวนี้ตัวแรก ตัว E ตัวที่สอง จำก่อน ตัวไอ้กักยักเนี่ย ตัวที่สาม ตัวที่สี่คือรูป ปลาฉลาม ตัวที่ห้า ตัวที่หกคือ ตัวนี้ เจ็ด ตัวที่เจ็ดคืออันนี้นะครับ เป็นคล้ายๆภาษาจีน เป็นภาษาอะไรไม่รู้ แล้วก็แปด แล้วก็เก้านะครับ โอ้ หายไปแล้ว handwritten note นะครับ ดังนั้นเราห้ามหลุดนะ ถ่ายรูปไว้ คลิปเราก็ลงไป นี่ครับ Relic rod นะครับ ก็จะซื้อเลย นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นอีเวนต์นะครับ กดซื้อกดชิง เรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้แล้ว Relic rod ดูแตกต่างยังไง 20 25 ของที่เราใช้อยู่นี่ ตัวสปีดไม่ได้เลย 30 นี่ 20 ก็อันนี้จะ balance มากกว่านะครับ แต่มันก็จะตกปลาไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็โอเคอยู่เลย ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ